สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาครับผม เฮ้ย ไม่ไม่ไม่รู้คิวเลยเอ้ยวันนี้พิเศษสุดเลย มาแนะนำเมนูใหม่ของร้านกุ๊กขี้เมานะครับมีทั้งหมดสามเมนูแต่ไฮไลท์เลย นี่คุณมาดูนี่ อ่าฮะ แน่นอนคือเนื้อนะส่วนไหนฮะช่อหรือเปล่าใช่ไหมหรือก้านหรือใบคนละเนื้อนะนี่น่องกรอบไทยเฟรนช์นะครับ อ่าบางคนถามน่องกรอบคืออะไรวะ นั่นน่ะสิเฮ้ย คนคุณที่คนเคยกินมาเนี่ยนะจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นน่องลายนะซึ่งน่องกรอบเนี่ยวัวตัวหนึ่งเนี่ยมันมีน้อยมาก มันไม่เหมือนน่องลายนะคุณลอง search ดูได้เลยน่องกรอบน่องลายไม่เหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็น rare item มากสำหรับหนึ่งวัวหนึ่งตัวเนี่ยยิ่งเป็นไทยเฟรนนะคุณดูลายมันเลย เรียกได้ว่าถ้าเป็นคนรักเนื้อหรือชอบกินเนื้อนะส่วนต่างๆส่วนนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าไม่ได้หากินง่ายๆนะฮะ วันนี้มาแล้วครับที่ร้านกุ๊กขี้เมา อ่าคุณสามารถสั่งได้สองอย่างก็คือ ลวกจิ้มก็ได้ หรือว่าเอาไปผัดผัดผัดกะเพราผัดลิ้นพันแล้วยังไม่ทันดื่มเลย ผัดกะเพราก็ได้นะครับบอกเลยราคาสูงหน่อยนะแต่ของดีๆหากินยากนะครับบอกเลยวันหนึ่งมีแค่สิบที่เท่านั้น มาวันนี้ทำกะเพราให้ดูมาเอาเลย มาครับ แล้วก็แน่นอนซอสผัดอเนกประสงค์ขาดไม่ได้จริงๆนะทำกะเพรานะ ง่ายจริงๆมีให้แล้วนะแจกไปหมดแล้วนะบางคนถามพี่หาไม่เจอหาไม่เจอได้ไงคุณ search เลยซอสผัดอเนกประสงค์กุ๊กขี้เมาขึ้นเลยปิ้งนี่ลำบากคนตัดอีกแล้วนะครับเจอยังไงก็ต้องเจอมาครับอันนี้เนื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัมนะแต่ละแพ็คไม่เท่ากันก็ใส่ แค่ช้อนเดียวพอ ไม่อยากให้เค็มมากนะครับเจ็บไต ซีอิ๊วดำนิดนึง พริกไทยนิดนึง นะครับแล้วก็น้ำ น้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับสักประมาณหนึ่งช้อนก่อน ขาดไม่ได้เลยคืออะไร <laughs> ตอนทำซอสก็ใส่ ตอนผัดก็ใส่อีกใส่นิดเดียวดูดิปลายช้อนเองเฮ้ย แน่นอนจริงไปเลยเลย มาครับแน่นอน เลี้ยงน้ำมันนิดหน่อย น้ำมันนิดเดียวพอ กระเทียมไทย พริกขี้หนู มาตลอดนะครับพริกแห้งใส่ไปเลย อ่า กะเพราผัดง่ายๆ ให้พอหอมพอให้รู้สึกว่าได้กลิ่นได้จามใส่ซอสไปเลยครับ เออไม่ไหวแล้วจีนหน่อย <coughs> เนื่องจากเนื้ออย่างนี้นะ คิดสภาพเหมือนจะกินลวกจิ้มใช่ไหมใหญ่มันสุกมาก ใส่เข้าไปแล้วก็โคลกเข้าให้เลยแป๊บเดียวพอนะใส่ไปเลยนะครับ น้ำซุปอีกนิดนึง เร่งไฟเลย ใบกะเพราใส่ พอเลยครับ เนื้อสไลด์มาแล้วนะไม่ต้องให้มันสุกขนาดนั้นนะครับ เป็นไงนะกินไหม <coughs> เฮ้ยสุดยอดเลย ไปครับจัดจานกัน เรียบร้อยครับไปที่มีนี่ด้วยหอยจ้อแฮ่กึ๋นนะอ่ะเมื่อก่อนมีมั่งไม่มีมั่งนะเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้มีแล้วนะมีแบบว่ามีตลอดแล้วนะครับผมทั้งหอยจ้อทั้งแฮ่กึ๋นนะแฮ่กึ๋นนี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดดูดิ ดูความฟูของมันดิ ที่อื่นเนี่ยกุ้งล้วนๆเลยนะที่นี่นะครับ เป็นปลากายล้วนๆเลย <laughs> หยอกหยอกก็คือเป็นกุ้งล้วนๆนะครับแต่ว่าทีเด็ดคืออะไรนี่ น่องกรอบผัดกะเพรา คุณดูคุณดู โอ้โหเป็นไงแล้วผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณเคยกินน่องลายมาอันนี้ไม่เหมือน อ่าเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนเลยนะว่าเป็นไง น่ากินมากไปครับ คำว่ากรอบของมันมันคือหมายถึงว่า คุณกัดไปเฮ้ยมันเหมือนจะเหนียวเว้ยมันเจอเอ็นแต่ แม่งแบบกรุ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 บแล้วละลายไปเลย ไม่เชื่อต้องลองแต่รสกะเพรานี่อร่อยอยู่แล้วร้านนี้เฮ้ยอร่อยมากมา เดี๋ยวช็อตน่ากินให้ดูนี่ช็อตน่ากิน ไปครับพริกหน่อยใส่ในไข่แดง อ่าเขาเรียกว่าช็อต ช็อตความดันขึ้นนะครับอันนี้ อ่า ข้าวหน่อย อือหือคุณดูดิ ไข่แดงข้าวน่องลาย ไปครับ คุณลองมากินดูนะ อร่อยมาก คนถามขายเท่าไหร่ อ่ะบอกเลยว่าแพงหน่อย ประมาณสองหมื่นห้าพันเฮ้ยเกินไปนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ได้เต็มๆในนั้นได้ไข่ดาวด้วย ก็ลองมากินดูมามาดู หอยจ้อหน่อยหอยจ้อ อ่ามาดู ดูนี่มีปูเปล่าวะที่นี่ แหวกหน่อยครับแหวกหน่อย โอ้โหเป็นไง ขาวโพลนนะครับปูหรือเปล่าหรือแป้งนะครับปูนะครับปูนะครับ มา ราดน้ำจิ้มหน่อย ไป ดูครับ เข้มข้น หอมพริกไทยมาก ทำเองโอยเอง อ <laughs> ร่อยจริงนี่ทำเองนะผมบอกเลย เบื่อจังเลยทำอะไรก็อร่อย <laughs> หยอกหยอก อร่อยเราไม่เท่ากันนะ นี่มาดูทีเด็ดของผม แห่กึ้นนะครับหรือแห่กึ่นนะ ดูความเด้งดูความแน่นของมันนะ ดูครับ เนื้อดูดูเนื้อมันดิ เนื้อมันจะแบบเด้ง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 สู้นะ ปูเนื้อกุ้งล้วนๆครับมาจิ้มจิ้มหน่อย ไปครับ เด้งกึดกึดกึด แล้วหอมกุ้งมากเฮ้ยนี่นะครับ ก็เป็นสามเมนูใหม่นะครับที่มาขายที่กุ๊กขี้เมานะครับแต่บอกก่อน ตัวน่องกรอบตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าร้านเนื้อที่ทำให้ผมเนี่ย เขาก็บอกเลยว่าเฮ้ยมีน้อยมากนะวันหนึ่งผมทำให้คุณได้เต็มที่ก็แค่สิบที่ ผมก็เลยโอเคงั้นผมว่าขายแค่วันละสิบที่พอ คุณกับคุณมาถึงคุณบอกเลยน่องกรอบ ลวกจิ้มได้ผัดกะเพราได้นะครับสองเมนูเท่านั้นนะ หาซื้อที่ไหนนะครับก็คือร้านบ้านเนื้อ สายไหมนะแต่ถามว่าคุณไปถึงปุ๊บคุณไปซื้อนี่ได้ไหมไม่มีนะผมเหมาหมดแล้วก็คือทุกวันจะมาอยู่ที่ผมวันละสิบที่นะ ใครอยากมากินก็ลองมากินดูนะครับส่วนไปบ้านเนื้อก็ไปซื้ออย่างอื่นแล้วกันเพราะเขามีเนื้อหลายส่วนนะ เป็นไงวันนี้ มาแนะนำเมนูใหม่นะไม่ได้มาสอนอะไรเลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะอาจจะไม่น่าอาจจะไม่ใช่คลิปหน้าแต่ผมจะพาไปดูวิธีทำหอยจ๊อกับแฮ่กึ๋นนะตอนนี้ผมเปิดโรงงานเล็กๆและอยู่ที่ลาดพร้าวเดี๋ยวพาไปดูว่าทำยังไง แจกสูตรไปเลยอ่าเดี๋ยวรอดูนะครับ วันนี้ก็ พี่ขี้หนูทำงานเหมือนเดิมครับไปอย่าแผ่วอย่าแผ่ว มือสั่นนิดหน่อยแก้วแรก <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะ มีวันละแค่สิบที่นะครับสำหรับน่องกรอบแต่นอกนั้น มีไม่อั้นครับเจอคลิปหน้าครับ